สวัสดีค่ะพี่เรวดีเอ็ดเวิร์ดพี่เริ่มรู้จักผลิตภัณฑ์เ็ดหลิงจือจากเพื่อนแนะนำนะคะคือพี่เขาเล่นกอล์ฟด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอดีมีปัญหาเรื่องผิวพรรณเพราะว่าเวลาใช้ครีมกันแดดอะไรก็จะแพ้ง่ายคันอะคะ่พะพอเวลาใช้เครื่องสำอางต่างๆแล้วพี่เขาก็เลยแนะนำว่าให้ทานผลิตภัณฑ์นี้แล้วปัญหาพวกนี้มันก็อาจจะหมดไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยลองดูก็ทานมาได้ประมาณ2เดือนกว่าแล้วรู้สึกว่า อาการหลายๆอย่างนะคะดีขึ้นแล้วก็ผิวดีขึ้นนะคะเพราะว่าอย่างพี่เนี่ยตีกอล์ฟทุกวันเลยอาทิตย์หนึ่งมี7วันที่ตี8วันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพี่รู้สึกว่าโอเคนะ,นะคะมันได้ผลเกินคาดแล้วก็นอนหลับสบายด้วยตื่นเช้ามาก็สดชื่นเหมือนเดิมท,ทั้งๆ้งที่เพิ่งตีกอล์ฟเมื่อวานนี้เองอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะประภาสีค่ะน้องเพนบราวน์ค่ะ,ะก็ทานได้ประมาณ3เดือนนะคะก็รู้สึกเห็นความเปลี่ยนแปลงอะคะอ่ะคือก่อนหน้านี้หน้าจะ ขึ้นกะเลืออะไรเยอะอะค่ะตั้งแต่เริ่มรับประทานมาระยะเวลาสเดือนกะก็น้อยลงแล้วก็น้ําหนักตัวลดลงไม่ไม่เหนื่อยไม่อ่อนเพลียอะไรเงี้ยค่ะผลิตภัณฑ์เห็ดลินจือมิเกออีเข้าดีจริงๆค่ะโอ้โหได้ฟังแบบนี้ชักอยากจะลองแล้วเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะปลอดภัยแล้วมันจะไปตกค้างในร่างกายของเราเป็นสารพิษหรือเปล่าคะพี่จิ๋มอันนี้เนี่ยนะคะจําหน่าย ในประมาณ20กว่าประเทศทั่วโลก oh. และแต่ละประเทศเราได้อยอยเพราะว่าคือทุกครั้งที่ผลิตเนี่ยทุกล็อตเราจะต้องส่งทางโรงงานที่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องส่งเข้าไปที่แลบกลางของของของ,ของรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ <c oughs> เพื่อที่จะให้ได้เป็น certificate of analysis <c oughs> ถ้าเราไม่ได้ตัวนี้เราก็จะไปขายที่ไหนไม่ได้ <c oughs> ตอนนี้เราขายที่ แคนาดาฮ่องกงออสเตรเลียอเมริกาอังกฤษเยอะแยะเลยค่ะเรียกว่าทุกทวีปทั่วโลกก็ว่าอย่างนั้นใช่ใช่ค่ะแล้วความนิยมเลยคะคนเอเชียคนยุโรปคนอเมริกันยังไงอ่าจริงๆตอนเนี้ยเนี่ยนะคะคนที่เป็นพวกเอเชียนเนี่ยจะนิยมมากกว่าเพราะว่าเอเชียเขารู้จักเห็ดลินจือมาตั้งแต่แบบคือหลยพันปีใช่เป็นพันพันปีอะรู้จักกันมากตอนนี้ พวกฝรั่งเนี่ยพี่ก็มีลูกค้าฝรั่งนะคะเป็นยุโรเปียเนี่ยก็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 ทานอยู่ก็หันมาทานทีนบ้านใช่คใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องบอกว่าเห็ดหลินจือเหมือนเป็นสมบัติของชาวเอเชียใช่ค่ะยิ่งคนไทยเรารู้จักมานานถ้าไม่ทานนี่ถือว่าพลาดพลาดของสำคัญใช่ของสําคัญในชีวิตแต่เห็ดหลินจือจะต้องเป็นพันธุ์สีแดงนะคะและจะต้องเป็นจากญี่ปุ่น พราะจากจีนเนี่ยก็มีสายพันธุ์อะไรเยอะแยะแต่เนื่องจากจากญี่ปุ่นเนี่ยที่ฟาร์มเราที่ปลูกเนี่ยนะคะเป็นปลูกในพื้นที่เมืองคุนมะเมืองคุนมะนี่จะเป็นเมืองภูเขาไฟพื้นดินก็จะปีแร่ธาตุต่างๆอุดมสมบูรณ์ไปหมดเลยแล้วก็น้ําที่ลดเห็ดเนี่ยก็เป็นน้ำน้ำาูุร้อนเพราะอันนั้นเป็นเมือง h o ต spring ด้วยต่อยแล้วเห็ดเขายังได้อยู่ดีกินดีวะใช่ค่ะใช่ค่ะ โอ้โหเพราะฉะนั้นเห็ดดอกเห็ดที่ออกมานี่คือจะอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆใช่ค่ะและใหญ่เพราะว่าเห็ดประมาณไหนโอ้โหมีใหญ่ตั้งแต่อย่างนี้จนขนาดนี้ค่ะจานเลยเนี่ยนะใช่คือแล้วเขาเราเราจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะคนที่ตัดเห็ดเนี่ยเห็ดดอกไหนไม่สมบูรณ์แก่ไปอ่อนไปตัดทิ้งหมดเลยค่ะไม่เอาไม่เอามาทํายาไม่เอามาทําอะไรเลยทิ้งเลยนะคะเลือกเฉพาะอายุ ที่เหมาะสมดอกเห็ดที่ดูแล้วหน้าตาสมบูรณ์ไม่งั้นทิ้งหมดเลยแล้วก็คือเราเรามีเรามีเจ้าหน้าที่ที่เอ็กซ์เพรสตั้งแต่ตอนที่เพาะสปอร์เห็ดลงไปในขอนไม้ดิบแล้วเพาะในขอนไม้ดิบนะคะเป็นไม้โอ๊กแล้วเสร็จแล้วเมื่อมันเมื่อเห็ดมันงอกออกมาจากขอนไม้ดิบเนี่ยก็เอาไปฝังลงในดินในเรือนเพาะชําซึ่งที่ดินที่ว่านี่ก็เป็นดินจากภูเขาไฟขบวนการตั้งแต่เพาะลงไปในขอนไม้ดิบเนี่ย จนปัดเนี่ยเกือบ2ปีนะคะโอ้ีดีี <c oughs> ทำกันปุ๊บปั๊บเลยนะใช่แล้วลลเวลาค่ะมันถึงได้แบบด้เห็ดที่ใหญ่มากแล้วก็อุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆมากมายเลยที่เล่าได้ขนาดนี้บุกก็ไปดูมาแล้วด้วยไปดูมาแล้วค่ะแสดงว่า<ห><ฆ>ต้องเป็นคนแบบพิ่ถีพี่ถัถนในการเลือก ในการเฟ้นหาอะไรมาบำรุงตัวเองถ้า<ช>มั่นใจนี้ไม่ทานแน่นอนไม่ทานแน่นอนค่ะเป็นถึงผู้บริหารระดับนี้แล้วนะคะก็เรียกว่าคัดกันอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จิมทานมั่นใจบอกเพื่อนเพื่อนทานมั่นใจเพราะฉะนั้นพวกเราก็น่าจะมั่นใจได้นะคะคุณผู้ชมว่าเห็ดลินจแดงมีกะอีน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพื่อสุขภาพแล้วอย่างนี้ราคามันจะซักเท่าไหร่จะแพงไหมคะ ถ้าเทียบกับคุณภาพนะคะราคาไม่แพงเลยคือราคาที่หน้ากล่องเนี่ย3,200บาทแต่ช่วงนี้เราลดให้1 0ก็เหลือ2880อบาทแล้วหนึ่งกล่องมันมีกี่เม็ด60เมตรมค่ะ60เมตรทันวันละ2เมตรได้1เดือนได้เดือนหนึ่งพอดีใช่ค่ะ1เดือนเนี่ยนะคะก็เรียกว่าเห็นความแตกต่างของผิวพรรณแล้วนะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยพี่จิ๋มเป็นฝ้านะเดือนเดียวอ่ะเพื่อนทักเลยบอกอ๋อไปทำอะไรมาไปทำทรีทเมนต์แล้วเหรอจริงๆไม่ได้ทำเลยแค่กินนี้แกอีก เหดลินจือแดงเท่านั้นใช่ค่ะเดือนเดียวนี่เห็นผลแล้วพอเดือนต่อไปเดือนที่2ที่3เนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าหน้าเรามีความยืดหยุ่นผิวมีความยืดหยุ่นขึ้นผู้ชุนท้าเลยนะนิวดูในห่างกันมือเดียวเนี่ยนะคะโหนี่เขาแก้เมื่อกี้ดึงดึงดึงเลยนะคะโอ้ยห้าสิบเอ็ดใครจะไปเชื่อย้ำเราย้ำอีกไม่ใช่อะไรเพราะอยากจะแบบผิวใสเหมือนพี่บ้างดูเด้งแบบพี่บ้างได้เลยแสดงว่าเคล็ดลับง่ายๆเลยไม่ต้องไปประคมอะไรเครื่องสำอางเยอะแยะกินอาหาร คลิปเขาเรียกนะกินยาแผนโบราณตัวนี้แหละเห็ดลิ้นจือแดงนีเกอีบำรุงจากภายในภายในสู่ภายนอกปรับสมดุลได้ใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นความดันหรือว่าแรงต่ำความดันสูงหรือว่าไฮ่คอเลสเตอรอลไขมันในเลือดสูงใช่ค่ะโรคโรคอื่นๆหัวใจมะเร็งโรคไตคือ เกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับสุขภาพ,ภาพทุกอย่างเลยอันนี้เป็นแณะกระดูกพุ่นด้วยนะคะ่คะ,ะพวกพวกที่คืออายุมากวัยทองอะไรอย่างเงี้ยคือเรามีลูกค้าที่ในวัยทองเยอะเหมือนกันทั้ง <c oughs> ผู้ชายผู้หญิงนะคะค่ะ,ะเขาก็คือเพราะว่าในในใน,ในตัวเห็ดหลินจือแดงเนี่ยจะมีโพลีแซคคาไรด์โพลีแซคคาไรด์เนี่ยจะมะีคุณสมบัติในการไป ทำงานได้ดีดูดซึมวิตามินดีได้ดีเมื่อดูดซึมวิตามินดีได้ด,ด,ด,ดีก็ทําให้เข้าไปในกระดูกทาให้กระดูกแข็งแรงป้อง,งกันโรคกระดูกพรุนโอ้โหฟังอยู่แล้วเนี่ยแบบครอบจกักรวาลจริงๆเรียก<ะ>ว่ากินเพื่อเป็นการป้องกันจะดีกว่าวันนี้เราไม่ได้แนะนําว่าเป็นการรักษาเนะพี่จิ๊งเนาะใช่ค่ะใช่ถ้าใครใป่วยแนะนําไปหาคุณหมอค่ะปรึกษาแพทย์ให้ถูกวิธีดูแลรักษากันตามขั้นตอนแต่ว่าใครที่ไม่อยากเจ็บป่วยเนี่ยเห็ดหลินจือแดงมิเกลเป็นตัวป้องกันที่ดีใช่ค่ะอยากอยู่สวยอมตะ ฟิตปังแข็งแรงแบบนี้นี่นิวต้องแบบไปใช่จ่น้องรัสุขภาพละถ้าเจอพี่ข่าวหน้าแล้วพี่สวยกว่านี้สาวกว่านี้อย่าว่ากันนะคะตายแล้วเดี๋ยวต้องรีบแล้วต้องไปรักษาสุขภาพอย่างนี้แล้วกันจะหาซื้อที่ที่ไหนล่ะคะพี่จิ๋มตามเบอร์นี้เลยค่ะที่ขึ้นนี่นะคะโทรสั่งกันได้เลยค่ะแล้วก็ที่บูธวัดสันและร้านขายยา ทั่วไปเลยค่ะสังเกตแบรนด์มิเกอีมิเกอีค่ะมีฉลากอะไรบ่งบอกถึงความปลอดภัยการผลิตชัดเจนเลยนะคะอ้าวันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเกี่ยวกับราคาแล้วก็ส่วนลดโอเคเพราะฉะนั้นมาออกรายการนี้ก็จะต้องมีส่วนลดใช่ไหมคะถ้า1กล่องลด10%เรหลือ2,880บาท2กล่องเหลือ2,800บาทนะคะได้10แคปซูลนแพ็คและ แถมสบู่สบู่เ็ดลินเจอด้วยนะคะบรรจุในตะกร้าสวยงามอย่างดีเลยฟังไม่ทันก็ติดต่อเข้ามาสอบถามเข้ามาสั่งซื้อเข้ามาได้เลยตามหมาเยเลขตรงนี้นะะเอาล่ะรบกวนเวลาพี่จิ๋มมาพอสมควรเพื่อนไปถึงนู่นแล้วมาเ <laughs> <น S 2> คล้าสุขภาพหน่อยโอเคสุขภาพโดยรวมอย่างไรหรือว่ามีวิธีการคัดสรรผลิตภัณฑ์มาดูแลตัวเองยังไงบ้างคะก็ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่ดีนะคะทีนี้อาหารที่ดีที่เราทานเนี่ยเราก็จะแน่ใจได้ยังไงว่ามันดีมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าเพื่อให้ความย้ําความมั่นใจของตัวเองก็คือต้องทานเห็ดหลินจีนแดงมิเกออีกเพราะมีในแคปซูลหนึ่งแคปซูลเนี่ยมี เห็ดลินจือแดงชนิดผงร้อยเปอร์เซนและอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆมากมายค่ะค่ะวันนี้เรียกว่าเราถึงจะคุยกันมากแค่ไหนถ้าไม่ลองด้วยตัวเองไม่รู้จริงๆนะคะวันนี้มีโปรโมชั่นฝากกันด้วยก็ฝากให้กับผู้ชมด้วยละกันนะคะเราได้เคล็ดลับดีๆกันไปแล้วนะคะแต่ว่าเคล็ดลับดีๆจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าหากว่าเราไม่รู้จักนํามาใช้เนาะค่ะวันนี้ขอบคุณพี่จิ๋มคุณมันเพ็ญอิ่มสวรรค์มากนะคะขอบคุณค่ะค่ะนี่นูจะขอตามติดไปเชียร์ถึงขอบเขสนามเลยนะคะได้เลยแขกได้เลยไบลาณผู้ชมก่อน คุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวไปเชียร์พี่จิมแล้วพักเปลี่ยนชุดแป๊บนึงแล้วกลับมาเจอกันช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ